ปลากระดุ้งเหรอนะ
โอ้
ลงอีกนิดนึงเอาลงคืนอีกนิด
ทุกคน ยายบน
เอาเอียดหน่อยอ่ะ
เอาลงอีกนิดให้มันถึง
วัน
เออ
อีก
นี้
เออ
ยายบน
นิดเดียวนิดเดียว
ปลาร้านะคะ
อืม
เอา
เนาะเฮ้ยแสบเลย
แล้วก็
น้องมือ
เอาเลย
ปลาร้าคุณแม่นะคะคนนี้นะคะ
ก็มือนี่มันจะ
เป็นยังไงไม่เจอเลย
อย่ายกแบบนั้นเองไม่ต้องยกเลย
บ่ต้องเอ็ดเลยว่าน้อย
อืมแล้วจะเฮ้ยพอสเอสซอย
บ่ต้องเอ็ด มันจะอีพอเราพอเรามาหิ้วเขามาบ่เป็นแต่ดอกตัวขึ้นน้ำเอามาทอกใส่ไม่ละเออ เบียดคือเขาได้ล่า
เมื่อวานนี้โอ้พอพอพอเมื่อวานนี้พุ่งใส่หน้า
อะไร เฮาได้ ได้ก็ว่า
ยังไกลนี่
ว่างามอยู่ดอก
ไกล
ตักเอา
ค่ะอ๋อ
ปีปีนั้นได้แต่ปลาเข็งเนาะ
เออได้จะมาเข่งน้อยๆปีหัน
อืม
เอาออก
อืมปีนั้นได้ร้อยห้าสิบ
เออเลยห้าสิบ
ปีนี้ได้สอง
ปีนี้ได้สองร้อยปีนี้
ปีหน้าก็เอาสองละ
อืม
อืม
ตึกกระดุ้งน้อยปีปีปลา
ตีหันมีแต่ปลาเค็
คุณมือนี่ปลาน้ำคอนไปเอาแม่นก นกกินจนหมด
เอาเขาพาปลาจะได้ไปเอาน้ำเขาอยู่บ่
เออไม่ได้ไปน้อย
อยู่นี่
อันจ้างนี่แหละบอกไปบอก
มันเลิก
มันเลิก
ได้แต่ซุ่มค่ะเจ้าอันกระดุ้งอย่างเงี้ยหันแหละ
เออ ทุกคนเยอะๆได้อยู่หัน
เขาเก็บบัตรเธอเลย
วันละสองร้อย
สองร้อยห้าร้อย
โอ้
อันนี้ก็สุเอาปะ มึงปลาเอ๊ะเอาปลาอันนี้ก็สุเอาเลย
แม่ไม่ต้องยกก้นหรอกมันเปื้อนหนูยกเอง
เออ เออเออ โจแม่ค้าได้อันนี้ คักได้ <laughs> เจ้าแม่ค้าคักได้
อย่าสอทางนะ
น้อยเอาเอายกขึ้นก่อน
เป็น
คือเราจะเอาตักซื้อ เออ สิง
ไปอีกได้
เอาอีกบัวเขามัน ได้
โอ้
เหลือหลายให้เลยทุกคนนะยังได้ฟระ
ไปทางนี้
นี่
โอ้
ใช่
ย
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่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 
เจ้า แม่ต้องล้างอยู่
พี่น้องคนเลยน้อย ล้างอันนั้นรู้ละ
คุณยายกับมาบึง
พระประแดกบารมีอ่ะ
หอมอยู่อะยาย
มาเก็บมายกตอนนี้เลยยกไป
แป๊บนึง
มันงามเนาะ
ตอนนี้ก็ปลาปลากระดุ้งปลากระดุ้งหมด
ตึกปลากระดุ้งเลยอันนี้ โอ
ปลามอง้ไม่มีเลยค่ะก็ไปตึกกระดุ้ง
อ้าวมาหังได้อยู่
ยังได้
ขอ
นี่
อยู่
ถ้วยอีกใบหนึ่งหน่อยค่ะ
เอามามา
ถ้วยอ่ะ
เฮ้ยเอามา
มาตักสร้างเลยบัดนี้
อีกโลนึง
ป้าเอาอีกป้า
อีกโลนึง
เอาอีก เอาอีก
ครึ่งโล
ครึ่งโลอีกนิดนึง
นิดนึงนะ
เออสิบสาม
พอไหม
บอก
มันสวยปลา
ปลากระด้งมันงามได้
ปล่อยฟีมันยังมีปลาแข้งปลาอันนั้นเออ
เออ
เราก็เดินมาหาสองรอบเหรอ
ปลาเออ
ตักซื้อเลยค่ะ
ปลามองปลาอันนี้แหละปลาข้าวปลาอันนี้แหละเต็มอยู่หนะแต่
อ่า
เอาเยจุดไม่มาซื้อเหรอ
เรา โมมี
แม่ตักผสมกันเลย
มันโบอันนั้นลูก มันบริเราบริมาได้เนาะเอาหัวโน
ไม่เห็น
อันใหญ่จุดใหญ่
ปี
โอ้
โอ้
นี้บ่ได้ปลา
ตัวคอยตักเลยแม่
โทษโทษ โทษโทษบ้าเพนี่นะคอยเราว่ามันอันนั้น
ละอาบปลาแดกให้กันเลย
อ่าไปเด้อ
อืม
ยายจุดแล้วก็มาบ่แล้วบ่ได้เอา
พอก่อนค่ะพอก่อน
มาห้องตูนะ
ฮอดแล้วบ่
เมื่อวานแล้วก็มาเอาห้องกับป้ามึกหลายมื้อแล้วว่า
ของเพอเอาของเพอ
เลย
เอากับป้าเห็นหึงๆแล้วจังมาเอาสิไปบ่เรา
ตักออก
เออเอาได้ดู
ไปไง
เอาลง
บ่บ่ได้เอาเข้าเอาเข้า
พอยัง
เอาลงอีกครึ่งโล
เอาเสื้ออีก
อีกหน่อยนึงพอ
โอ้ อันท่านมาเอาอยู่
เอาอยู่หันบ่ได้
คือว่านี่แหละเราคำเรา
ทำลาไปนั่งขาย
คำเรา
ก็ขายแพงอยู่ขายแพงก็แม่งนะ
สองร้อยเราก็เลย มาเอาป้าเพนมาตก
บัวพอจังนิดเลยเนาะนายเพน
เออหันได้หันขายแล้วขายมือแล้วหันบ่เลือกตั้งเอาเลือกไปเลย
พันจะบ่มา โอ้พันขายฮะ
อืม แต่นั่นมันก็เป็นแบบมันสิเป็นแล้วประเดะ
เย็บมึงไปลงเฟซอุ้ยโนดแต่ว่าอุ้ยยงไปอุ้ยโนด
แต่ถ้าได้พ่วงเนาะ
ลูกสาวเราเว้าปานเตอ
เนาะแห้งละกว่านี้บอก เดียวเดียวเดียว
โอ้เนี่ยผู้น่าเสียดายเด้ผู้น่างาม
เดี๋ยว
เลย
แท้
โลนึงแต่ก็
เนาะถ้าเป็นปลาร้าตวงเลยแห้งละอ่อนกว่านี้แดง
อืม
อีกหน่อยนึงเอาออกอีกหน่อย พอ
ยักตวงเราหน่อยเนาะ
ไม่ค่ะถ้าถ้าถ้ามันตวงอะมันจะกว่านี้
โล
มันสีแซ่บกว่านี้
มันจะแดงกว่านี้อ่อนกว่านี้
เออ
ไม่แห้งละคะอันนี้ก็ยังมันอ่อนอยู่ได้นี่ อ่อนแล้ว
เราเอาได้ลูก
พี่ พี่ พี่สมบูรณ์บอกยายนะว่าเออไม่เยอะหรอกเหลือถังอยู่ว่า
ไม่ยาก
ก็ยังไม่เห็นอยู่ในเฮือน
อืม ปะตักหลังด้านนี้ที่อยากตัวยืดเลย
อืมตัวยืน
นี่ก็เอาเอาเนาะ
เหมือนกันเหรอรุ่นเดียวกันเหรอ
เออรุ่นเดียวกันอะไรเนาะมันไม่ตัวน้อยแบบครับได้ปลาตัวเยอะก็มีนะตัวน้อยก็มีนะ
เอาซับเลย
มันมีตัวเยอะดอกปลาที่เราเสิร์ฟมองมาหัน ผสมกัน ตัวน้อยตัวเยอะ
โอ้ตายนู้ยับออกมาค่ะ มันกระเด็นไปนะคะ
ตัวเซอร์หันน้อยจ้ะ
ไปทำแต่แดดก็เลยกลัวกี่คนนี่นะ
มันบ่คือพออุ้ยได้พออุ้ยเราโจมเอาโจมเอา ได้ เรามาหัน โอ้
เอาลงน้อยๆดัง
ยังไม่พอนะพี่
มันปนกันนะ
ออกหน่อยนึงยุบออกหน่อยนึง
ดันลงนะคะถ้ามันเป็นแล้วก็ไปเลย
เหลือเหลือ
ยุบออกยุบนี่
เออ
พอไหม
พอ
เดี๋ยวดูเรามันเป็นตัวน้อยตัวเยอะผสมกันนะ
นี่ไหมไหว
ไหว
ไหวไหม
โอเค
ผสมกันเดี๋ยวนี้ตัวนี้กับตัวนี้
ผสม
เนาะ
แต่ว่ามันเป็นแล้วก็คืออันนั้นเลย
เป็น รุ่นเดียวฮะแหละ มันมีตัวน้อยตัวเยอะ แล้วเฮ็ดกัน บ่ได้ซื้อหำลายเนาะปลาเนาะ
เออทำเลย
ลองคนจักหำแต่ค่อยสิบ่ได้เอ็ดลายปะฮะคน
สวัสดีครับ
เออ
ขนาดเลยปลากระชักโค
แล้วเฮ็ดแม่กับนี่น่ะน้อยปลาได้มาทำเซอนี่แหละ เฮ็ดกินบ่แม่น้ำตู้มาเซอคือมันละอ่อนตัวนี้แหละ เซอบ่รู้ลาย
ปลาไว้ปิ้งฮะ
อืมคือสำคัญเลย
อีกนิดนึง
พอไหม
พอแล้วหรอ
พอแล้ว
เออ
มือดำจับถัง มีแต่ขี้ดินเออล้างก่อนนะ
เออไปล้าง
อะไร
เออล้างก็เอาซะ
ได้ปลาปีนี้บ่ได้ซื้อหมู
ล้าง นี่แซ่บนี่
ยากทำควาย
โอ้ โอ้ยหมดแล้วพอตึกกระดุมก็ได้
ซื้อกระดูกได้เสื้อมองก็บ่ได้มันปานนั้น เอาน้อย